ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมต่อสตางค์นะครับ วันนี้พระที่จะมาคุยกันก็เป็นพระกริ่ง ถือว่าเป็นพระกริ่งที่นักสะสมรุ่นเก่าชอบกันมาก อันนี้เป็นพระกริ่งตั๊กแตนนะครับ ตรงนี้ อ่า พระกริ่งตั๊กแตนเนี่ยเป็นพระที่มีเอกลักษณ์ ในในตัวของเขา ซึ่งจะแตกต่างกับพระกริ่งของบ้านเรา นี่ ศิลปะเอกลักษณ์เนื้อหาเป็นเนื้อสำริดนะครับ พระพวกนี้เป็นพระที่มีมูลค่าสูงเป็นหลักแสน สวยๆถึงเป็นหลักล้านได้นะฮะ องค์นี้เป็นพระกิ่งตั๊กแตนพิมพ์บัวตุ่ม ศิลปะแบบนี้พระแบบนี้ขายผมได้นะครับครับ ลองลองดูนะครับ พระองค์นี้มีอายุประมาณไม่ต่ำจากสองสามร้อยปี ตามที่ประวัติจากที่ผมถามนักเล่นรุ่นเก่าครูพระกิ่งหลายๆท่าน สำหรับพระกิ่งตั๊กแตน เป็นเนื้อสำริด เงินก็คุณก็เรื่องของ โอ้พระกิ่งนี่สำหรับพระกิ่งตั๊กแตนนี่เป็นเรื่องของคงกระพันมหามหาอุดมหาอำนาจ ซึ่งเป็นที่รู้ดีรู้กันอยู่เป็นอย่างมากๆ ใครมีเสนอขายผมได้ขอบคุณครับ